นิ่งอ่ะ
เมา นิ่งแล้ว ฮะ
แล้วในทุกการ
ไป
ไม่เอื้อมถึงว่า
อะไรอ่ะ
จับดิ
<laughs>
เดี๋ยวจะเป่า
แหมอยากมีคือไงโอ้โหอีหยังวะแค่นิ่มโอ้ตายตายตาย
วิ่งเลยนะจะบอกให้นะ
ไม่แตกมันโกยลงตกลงนี่แหละ
วิ่งเลยแหละ
ดูแอดมันเอา มันอยู่แล้วมันไม่บินแล้วนะเมามันหนีแล้ว คนก็เมา
ทิ้งมาเป่าอันนี้เลย
ฮะนั่นนี่บอกเป่าแล้วเนี่ย
ให้มันนิ่ง
มันยังบ่นิ่งเนี่ย พี่คิมจับกับไดให้พี่แอดหน่อย
ตกหรอก มีขวา
ไม่จับไว้หน่อยดิก็จับไว้หน่อย
นิ่งก็ไม่เป็น โอ้ทีมทับจากนี้ เป่าเป่าเป่า โอ้จะลากเลยครับ
พี่คิมไปจับกระไดดิ
มันด้วยแล้วมันเคาะกันมันบินไม่เป็นหรอก ขาดบ่ล่ะ เอามีดวะ
มันจะร่วงนี่นะ
เอามีดเหรอ อ่ะ
เสียเขาน่าจะ คาบบุหรี่ทุกตัว
เออ
ร้อย
ขนาดไอ้คนอยู่บนเนี่ยยังไม่โดนอะไรเลย
ไม่เป็นไรของมันหรอกแค่พึ่ง เมาจะเป็นจะตายบินไม่ไหวแล้ว
เหรอ
เอาทำไมได้ไหม
<laughs> มันจะล่างแล้วเนี่ย
เออปล่อยเอาได้วันไหนก็จบแล้วเนาะ
อืม
มีน้ำไหมน่ะ
ไม่มีแล้ว
โอ้ยเสร็จเลยตั้งแต่เมื่อนั้นเนาะ
ถ้าเราไปเห็นสาโหด เห็นสาเกิน
เอาแต่ที่เห็นก็เสร็จแล้วเลยเนาะ
เออ
หลายวันเลยเว้ย
อาทิตย์นึงแล้วเนาะ
น้ำบ่มีแล้ว
ไปดูข้างโน้น
ลังบอกที่แล้วไหน
ขาจนสั่นเบิด บ่จับเป็นไดกันเลย